มะกอกมะกอกพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ต้นมะกอกอยู่หน้าป้าค่ะ คุณ เอฟ ซี เป็นต้นใหญ่สูงค่ะ อันนี้คือล่นแล้วค่ะล่นแล้วค่ะ เก็บไปไว้ใส่ตำมะฮุงเนาะค่ะเนาะใส่ต้มใส่ ใส่แจวเนาะค่ะ เนาะเอาเก็บเลยว่าใครจะเก็บได้เยอะกว่ากัน น้องจิ๊บไปไหนน้องจิ๊บไปไหนแล้ว
มันอู้งานหนู
บ่ยังอู้งานอยู่ห่วยคือวางสั้น เพิ่นเปียกได้สนะเพิ่นอาบน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง หดพับไปน้ำเก็บ หดพักไปน้ำหดเจ้าของไปน้ำพ่อแม่พี่น้องเปียกม่อนยอดแต่ละคน ภาษาเด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะ
นี่ไง
อ้าวเก็บบังดูเก็บบังดูสิได้หลายน้อยซ้ำใดอ่ะ มะกอกมะกอกมะกอกล้น กอกใส่ส้มตำ ต้นสูงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสูงคัก แต่ว่าตอนนี้นั้นล้นแทบสุกมือเนาะค่ะเนาะมันสุกแล้ว ลูกหลานมาซอยหดพักมือนี่ ก็เลยให้ให้เขาเก็บอันมะกอก ไปไว้ใส่อยู่ใส่กินเนาะค่ะเนาะ มีเมนูยังก็พอได้ใส่นี่ไงน้องกินนี่นี่ลูกหนึ่งลูก กินนี่เนี่ยลูกหนึ่งลูก เนี่ยแม่ออนเห็นแล้วเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ย นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องมะกอก เออเออเก็บไปใส่ถุงลูกเออ
ไหนต้นมะกอก
เอาไปไว้ให้แม่ถาวรเฮ็ดกับข้าวเออใส่ส้มตำใส่ก้อยใส่ หยังก็ได้เนาะค่ะเนาะนี่เดี๋ยวลูกหนึ่งน้องกิน น้องกินนี่ลูกหนึ่งโอ้ยนี่สองสามลูกเนี่ยนี่ลูกหนึ่งอ่ะน่ะนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ นั่นเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวๆกับแม่น่ะเออ
เนี่ยเหรอ
แม่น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 นั่นแหละมะกอกลูก ธรรมชาติธรรมชาติมะกอกบ้านเฮาอืม มันหล่นได้สนะ
คนไทย
โอ้ได้หลายอยู่เด้เนาะโอ้เครื่องถุงเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ผลงานผลงาน เก็บมากอกคนน่ะ
เบิ้งเบิดอะไรเรา
ปลาโถมาข้างคนน่ะ
เบิ้งแม่มัน
ได้บักหลายเลยผล มากอก
เก็บ
เก็บมือนี่พ่อแม่พี่น้องเอ
เก็บ้ดู
ย
แม่มาดูการละเล่นเด็กไทย
ย่างไร เอออ่ะ อ่ะ
ไม่ได้ก็เอาใหม่
อืมภาษาเด็กหน่อยพ่อแม่พี่น้องคนน่ะเอา
เอาไหม
อ่ะคนน่ะ
เอาไหม
อืม
มา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาที่สบายใจเลยลูกหลานเลย คนน่ะเอา
เอาเยอะแยะมาไป
เอาเอาพากันตั้งใจเก็บลูกหลาน
โอ้มาตั้งใจตั้งใจ
เก็บแล้วก็จะได้กลับเพื่อนกันมาเนี่ย
นี่ไง
เออ
กับเพื่อนกับเพื่อน
นี่เลยลูกนึงที่แหล่นี่ลูกนึง
ไม่ไปเลยนี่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 ขอแค่ผู้เดียวเลยได้ ไปไปไป
สรุปแล้วก็ได้เยอะแล้วคุณ เอฟ ซี ก็จะกลับกันแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี จะกลับกันแล้วนะคะจะกลับกันแล้ว แต่ป้าคิดว่าป้าคงจะไม่ได้กลับนะคะป้าจะอยู่ทำงานของป้าต่อก่อนนะคะ เอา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 อย่าเล่นกันลูกอ่ะตั้งใจตั้งใจ
สงสารคนนั่งข้างหลังมั่งแค่นี้
เอาลืมลืมกระติกน้ำกันหรือเปล่าลืมกระติกน้ำสีแดงนะจิ๊บ
เอาให้แม่เลยป้าออนกินฮะ
น้องจิ๊บไปเอาไปเร็ว ฮะ
เอาให้ป้าออนกินเลย
โอ้ยมันกระติกใหญ่เอากลับไปเลยนั่นน่ะแม่ออนมีกระติกเล็กอยู่ไป
แม่ออนอยู่นี่เหรอ
เออเดี๋ยวแม่ออนจะกลับ จะกลับหลังนะ เดี๋ยวถ้าแม่ออนจะกลับก็จะโทรบอกนะเออ เดี๋ยวจะโทรบอก
บอกว่าใครท้าเล่นน้ำบอกป้าออน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแม่ออนจะกลับก็เดี๋ยวโทรบอกเดี๋ยวมารับแม่ออนนะน้องจินนะ
โอเค
โอเคเอาค่อยๆไปกันเด้อ ค่อยๆกันไปกลับไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อเออโอเคโอเคเอา ค่อยๆไปเด้อสิแหล่เด้อค่อยๆไปเด้อ พาน้องค่อยๆไปเด้อ กลับแล้วนะคะ หลานช่วยรดแล้วนะคะ เนี่ย หลานช่วยรดแล้วนะคะ เด็กๆช่วยรดลูกๆหลานๆเหลนๆมาช่วยรดพ่อแม่พี่น้อง ผักป้านะคะ ผักป้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ